รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใจเย็นในน้องชายดูพี่ก่อน เฮ้ย ใครเป็นผู้ชนะ
ก็บอกแล้ว ว่าอย่า เผยไตให้คนก็รู้เป็นไงอ่ะ
ของแบบเนี้ยมันต้องฝึกกันเยอะๆไอ้น้อง
เออ
ตามกติกานะคนที่แพ้เนี่ย ต้องทำตามคำสั่งนะ
พี่ให้ผมทำอะไร
ตอนเนี้ยที่ Home School ของพี่อ่ะ มีครูคนหนึ่งเขาลากลับบ้านอาทิตย์หนึ่ง พี่อ่ะ อยากให้เรา เข้ามาดูแลแทนหน่อย
ถึงเวลาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะวินเนอร์
ผู้แพ้ มันก็ไม่มีสิทธิ์ต่อรอง ยินดีด้วยอาจารย์วินเนอร์
อืม ป่า วินต้อง ไปจริงเหรอ
ก็คนเราอ่ะมันแพ้แล้วอ่ะก็ต้องทำตามกติกาเปล่า
เฮ้ยแต่ ไม่เคยนะคือทำแบบ คือทำแค่งาน ไม่เคยสอน
ก็ตัวเราเองอ่ะมันก็มีอะไรที่เราอ่ะเป็นคนมีของนะ มีอะไรดีๆเยอะอะเราน่าจะช่วยช่วยเด็กๆเขาได้
อืมอืมไม่อยากไป
อ้าวสวัสดีครับผมมาขัดจังหวะอะไรกันอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อไม่เลยคุณเอ ก็คุยกันเรื่อง Home School กันอยู่
อ๋อเออพี่ว่าก็ดีนะเข้าท่าดีวินเนอร์ไปเป็นอาจารย์ที่ home school เพราะว่าวินเนอร์เองก็โตมาจาก home school ไม่ใช่เหรอพี่ว่านะมันถึงเวลาแล้วล่ะที่วินเนอร์เนี่ยจะแบ่งปันอะไรดีๆให้กับเด็กๆสร้างเด็กที่มีคุณภาพ สังคมพี่ว่าเอ้ยน่าจะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะ
ตามนี้นะ
ยินดีด้วยนะครับอาจารย์วินเนอร์
ครับ
เออ ป๋า
เอามีอะไรคุณเอ
วันเนี้ย ป๋าหล่อมากเลย เบียร์สองพันไหมครับ
อะไรนะ
สองพัน
สองพัน
อะไรเนี่ย อาทิตย์หน้า พระเจ้า ไม่อยากไป
<laughs> ทำอะไรตรงนี้วิน
เอ่อครับ เอ่ออาทิตย์หน้าผมไปยังไงครับพี่
ใช่เริ่มอาทิตย์หน้าเลยขอบคุณนะ
อาทิตย์หน้า
อืม
อาทิตย์หน้า
เออน้องครับ น้องๆครับ น้อง วันนี้ พี่มาดูแลพวกเราหนึ่งอาทิตย์นะ
น่ารำคาญเสียงอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย พูดกับพี่เขาดีๆหน่อยดิ ให้เกียรติพี่เขาด้วย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อถงนะคะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ อันนี้แองจี้เพื่อนหนูนะคะ ส่วนคนอื่นพี่ถามเองค่ะ
พวกเขาก็อย่างนี้กันแหละค่ะ ไม่อะไรมากแต่น่ารักกันนะคะ
เจอหน่อยไหม
พี่พูดอะไรนะเมื่อกี้ ตั้งแต่ผมเกิดมาไม่เคยเห็นครูคนบ้าที่ไหนมาสอนเด็กเล่นเกม
ครูครูพี่เนี่ย
โหพี่แน่จริงก็มาดิพวกหนูไม่ออกมือให้นะพูดเลย
ชอบเลยคนเก่ง
แน่จริงก็มานะกี่โมงก็ว่ามาพร้อมตลอด
เจอไหมตอนเที่ยง
เอ้ย
ผมไม่สะดวกอ่ะ ผมขอไปทำงานก่อนนะ
เด็กพวกนี้
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อย่านับนะพี่ เกมเนี้ยพี่ตัวแบกเลยรู้ปะ
เออจริงพี่เกมนี้ขาดพี่ไม่ได้แล้วเนี่ยไม่งั้นแพ้หมดตี้เลยเนี่ย
เอ้ย
อะไรเนี่ย ฟอร์อย่ามัวแต่ฟาร์ม
คริสยูไม่ได้ไปฟาร์มใช่ไหมเนี่ยบอกให้
ก็กำลังมาอยู่ไง
โหแป๊บนึงโหปกป้องแป๊บนึงมันจะมาถึงป้อมแล้วนะปกป้อง
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
โอ้
โอ้ยเฮ้ยอะไร
เอ้าพี่วิน ว่าไงพี่
ว่าไง
สวัสดีพี่
นั่งทำอะไรอยู่เนี้ยคนเดียวเนี่ย
นั่งทำงานนะพี่ ผมไม่อยากขึ้นไปเล่นกับเขาแล้ว
เฮ้ยงานมันมาหาหินขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็แบบมันก็มีเรื่องของที่บ้านก็คือแบบ ผมเป็นลูกคนเดียวของที่บ้านผมเป็นความหวังของบ้านผมอยากทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจ แล้วก็ผมเป็นผู้นำของโรงเรียน ผมก็ต้องไปดูแลน้องๆไปดูแลเพื่อนๆอะไรเงี้ยพี่มันก็เป็นงานที่เหนื่อยแต่ว่าผมก็คิดว่าผมยังไม่ได้เป็นผู้นำที่ดีนะพี่
เฮ้ย คิดอย่างนั้น เมื่อก่อนพี่ก็เด็กติดเกม
จริงเหรอพี่
มา มาขยับมานี่หน่อย
เดี๋ยวพี่เล่าอะไรให้ฟัง
ป่าครับ ผมว่าน้องวินเนอร์เนี่ยเหมาะกับการเรียน home school มากกว่านะครับ เพราะว่าน้องสอบตกทุกวิชาเลยครับ
ครับคุณครู ได้ครับครับขอบคุณมากครับ เอ่อ ครับก็เดี๋ยวผมจะให้เขาไปเรียน home school แล้วกันนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
ครูโทรมามีอะไรครับป๋า
ก็ไม่มีอะไรนะ ก็แค่เขาก็บอกว่าวินเนอร์เนี่ย เป็นเด็กที่ฉลาด แล้วก็ เป็นอัจฉริยะ เขาแนะนำว่าควรจะเรียน home school จะดีกว่านะ
หี อะไรเนี่ยซึ้งนะเนี่ย
อืม
ป๋าครับ
อ้าวว่าไงเหรอ
ป๋ามีอะไรให้ผมทำไหมอะ
ฮะ ว่าไงนะ
พอมีอะไรให้ทำไหมอะ
โอ้ยมีเยอะแยะเลยอยากจะทำอะไรอ่ะ
ก็ได้หมดเลย
อ้าวงั้นเอางี้ไปชงกาแฟมาให้ป๋าแก้วก่อนไป
เฮ้ยจริงเหรอครับป๋า
อ่าไปเลย
จัดไปฮะ
เอาเลย เอาไฟเลยกินมีไฟดิ
เนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นพี่ก็ทำงานมาตลอดเลย
แล้วตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ให้ถ่าย
หกสิบ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
หน้าตาอย่างนี้หกสิบยังไงก็หกสิบผมชัวร์
ห้ายี่สิบสอง
โอ้โห ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
หนาอะไรไหนดดมยาหม่องก่อนเลย
อย่าดม ลองดมไหมพี่
โอ้ ฮะ อายุเท่าไหร่เราอะ
สิบห้าครับ
สิบห้า
สิบห้า
สิบห้าแล้วเหรอ
จริง
ไม่เหรอ
จริง
ถึงหกสิบ
โอ้โหเกิน
เออ ชีวิตมีครั้งเดียวใช้ให้คุ้ม
ได้พี่
สุดยอด
คุณไว้ครับ ผมขอบคุณมากเลยนะคุณไวส์ เอ่อที่มาช่วยวินเนอร์โดยให้เขาโดยผ่านเด็กๆพวกเนี้ย
อย่างนี้ครับป๋า ตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าตัววินเนอร์เขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่งแล้ว แต่การที่เขามีโอกาสเข้ามาดูแลเด็กๆอ่ะผมเชื่อว่ามันทำให้เขาดู mature มากขึ้นอีกครับป๋า
บางครั้งเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างผ่านเด็ก ๆ พวกนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย
มาสั้น
หืม
แต่คม
อ๋อ ครับ ผมเองก็ว่าจะเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นคมเอแล้วนะฮะ
พี่ผมว่าไม่ work ผมว่าเปลี่ยนเป็น A sharp ดีกว่าครับพี่
อะไรก็ได้ฮะ ไม่เอา A sound ฮะ
ผมว่าเข้านะดีเลย
หมายถึง A sharp
เอซาว
เฮ้ย จะดีเหรอป๋า
ป๋าครับผมเคยได้ยินคำหนึ่งเขาบอกว่า uh, learning is a life lifetime journey
อืม
ผมเชื่อว่าการที่วินเนอร์เขาได้มา อยู่ในสังคมที่มีแต่คนรักเขาเนี่ยมันก็ดี แต่การที่เขาได้มีโอกาสเข้ามาดู home school เนี่ยมันทำให้เขา หลุดออกนอกกรอบ และจริงๆผมว่าการเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดเลย
วิชาการก็มานะครับนี่
คุณไว้ครับ
ครับ
ผมมีเรื่องจะบอก
ครับป๋า
มีให้ยืมสองพัน
เอาจริงเหรอป๋า
ไอ้ก็ชอบพี่วินเนอร์เขานะ เขาเข้าใจเราแทบทุกอย่างเลยอะแล้วอีกอย่าง เขาเล่นเกมโคตรเก่งเลยนะเว้ยเขาทำได้ทุกอย่างเลยยู
เออจริง พวก you รู้ป่ะวันก่อนอ่ะ I ไปเจอเขาที่โบสถ์ใช่ปะเขาทางรับใช้กล้องขึ้นทีมนมัสการ เขาโคตรเจ๋งเลย แบ่งเวลาได้ยังไงก็ไม่รู้
เออส่วนตัวก็ชอบบุคลิกกับนิสัยของพี่เขานะ มันเป็นเขาจริงๆ แล้วเขาเป็นตัวอย่างที่ดีมากด้วย
เออจริงเห็นด้วยเขาเท่มากอ่ะ
พี่ว่าเขาดูจริงใจกับพวกเราดีนะ แถมเข้ากับพวกเราได้ง่ายด้วย
เออ พี่รู้สึกเหมือนแองจี้เลย รู้สึกว่าเขาเข้ากับพวกเราได้ดีอ่ะ
จริงๆอ่ะเขาก็เคยมาช่วยไอนะ ในวันที่ไอรู้สึกแย่จริงๆอ่ะ เขาก็ให้กำลังใจอะฮะ เขาไม่เหมือนคนอื่นอะ
อืม
งั้นเรามาลองขอให้เขาสอนเราไปตลอดเลยดีไหม
เออไอดีนะ เห็นด้วยเห็นด้วย
ดีดีดี
ดี มาทุกคนร่วมมือกัน
รักพี่วินเนอร์
<laughs>
เด็กๆครับ ถึงเวลาที่พี่ต้องมาแล้ว
ฮะ แล้วพี่จะกลับมาหาพวกเราอีกไหมคะ
พี่สอนสนุกมากๆเลยนะ
ใช่ใช่หนูรู้สึกว่าพี่เข้าใจวัยรุ่นและพี่ก็ทำให้การเรียนเป็นเรื่องสนุก
พี่วินเนอร์ครับ ผมอยากจะขอบคุณที่พี่เข้ามาสอนพวกผม และพวกเราทั้งหลาย
เมื่อก่อนพี่ก็เคยเป็นเด็กเนาะ เวลาเราเป็นเด็กๆเราก็จะชอบคิดอะไรแบบเด็กๆ เวลาเรา เจอใครที่แบบทำให้เราอารมณ์ไม่ดีหรือว่าทำให้เราแบบเสียใจอะไรอย่างเงี้ย ให้เราหยุดคิดนิดนึงว่าเฮ้ยบางอย่างเวลามันทำลงไปแล้วอ่ะมัน มันกลับไปแก้ไขไม่ได้ ชีวิตนี้ก็ ใช้ให้คุ้ม มีความสุขมากๆ อย่าปล่อยโอกาสนี้ให้มันหลุดลอยไป ชีวิตเราสดใสมาก
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
วินเนอร์
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยถ้าจะเทรดนี่ต้องทำยังไงครับเนี่ย
อ๋อ นี่ไง ป่ากดมาตรงนี้เนี่ย เปิดตรงนี้แล้วก็ลองวัดจากอันนี้ไปนี้ดูสวิงเนี่ย แล้วป่าก็ลองดูว่าแบบจุดย่อมันอยู่ตรงไหน ป่าก็ลองดูว่าเฮ้ยแนวรับแนวต้านมันอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วป่าก็ดูว่า
อืม
ป่าป่าจะเลือกลงทุนตรงนี้ไหมเนี่ยที่จุดนี้ เนี่ยป่าป่าลองดูเนาะ
โอเค
ได้
อืม วินเนอร์คิดอะไรอยู่อ่ะ
ไม่มีอะไร
หืม
ไม่มีอะไร
รู้ตัวไหมอ่ะว่าเราอ่ะ เป็นคนที่ ฉลาด รอบรู้ แล้วก็เป็นอัจฉริยะ ที่สุดคนหนึ่งที่พระเจ้าส่งมาในครอบครัว ป๋าภูมิใจตัวเรามากเลยรู้ไหม ขอบคุณมากนะที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของ ครอบครัวเรา
ขอบคุณนะป๋า Love you.
Love you.
เอ้าพี่ไว้
ไงน้องชาย
สวัสดีครับพี่
เป็นไงบ้าง
สบายดีครับพี่
อืม
มีอะไรให้ผมรับใช้ไหมฮะ
โอ้ ใครจะไปกล้าใช้คุณคุณวิน
เฮ้ยคนกันเองพี่
คุณวินผมมีเรื่องจะถามหน่อย ถ้าสมมุติว่าให้คุณเลือกระหว่างไอศกรีมมะนาวกับไอศกรีมวานิลาคุณจะเลือกอะไร
มะนาวพี่
เพราะอะไร
ก็ชอบฮะ
และถ้าวันหนึ่งเลิกชอบล่ะ อย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ถ้าคุณเลือกเพราะคุณชอบเนี่ยนะ วันหนึ่งถ้าเลิกชอบเนี่ย เรื่องใหญ่เลย แต่ถ้าคุณเลือกเพราะว่ามันคือมะนาวเนี่ย คุณจะไม่มีวันเลิกชอบมัน คุณรู้ไหมเหมือนกับอะไร เหมือนที่พระเจ้าอ่ะ เลือกคุณเพราะคุณเป็นคุณไง เข้าเรื่องเลย ตอนนี้ home school พี่อ่ะมีปัญหาอีกแล้ว ผมจะให้คุณเข้ามาช่วยหน่อยได้ไหม
มีปัญหาพี่
เอ้ย ครับ
ฉันดีใจจังเลย ฉันดีใจจริงๆ ฉันดีใจจังเลย ฉันดีใจจริงๆ
น้องครับ น้องน้อง
ครับ
คริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ไปทางไหน
อ๋อ ตามคนเสื้อเหลืองไปเลยครับ
เสื้อเสื้อเหลือง
ใช่ใช่
โอเคขอบคุณมาก
พี่พูดอะไรไปเมื่อกี้ พี่เราเล่นดิ
And action.
อ้าวพี่วินสวัสดีพี่
เป็นไงบ้าง
นั่งทำงานนะพี่ ดมกาวหน่อยไหมพี่หน้าพี่มันให้มาก
ไม่เอา เมื่อแซวก็เนี่ยแหละ
Action.
เออเดี๋ยวพี่ไปขี้กันนะ
ยินดีด้วยอาจารย์วินเนอร์